เฮล สวัสดีครับพี่น้อง มาดูกันนะครับ ตื่นเช้ามามื้อนี้มีภารกิจอะไรบ้างนะครับ อยู่ที่บ้านโบ้เองนะครับ อยู่ที่มุกดาหาร เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอิหยังแหน่ในมื้อนี้ ในเช้าวันนี้นะครับผม ไปเลย ไปเบิ่งกันเลยก็แล้วกันครับผม
สุกอยู่แล้วกา
เอาใส่จั่งซี้โลดบ่ ใส่หีบมัน
ปิ้งสุกแล้วก็ใส่
ใส่น้ำปลาบ่แม่ในไข่
ฮะ
ในไข่ได้ปรุงอยู่บ่ซั้น
แล้วก็
ได้ปรุงไข่อยู่บ่
ใส่แล้ว
เอาใส่น้ำปลา
อีกคนนึง
มาแล้วพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่ย่างออกมาจากเรือนแล้วนะครับผม จากสิเสร็จภารกิจได้ข้าวจี่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวไขให้พี่น้องเบิ่งนำกันแล้วกันนะครับผม ข้าวจี่ฝีมือโบ้เอง สวยงามนะครับพี่น้อง นี่ ได้ข้าวจี่ปั้นบักใหญ่มาพร้อมนะครับ เบิ่งก้อนขี้ฝ้าพี่น้อง ก้อนขี้ฝ้ายามหนาวเป็นจั่งซี้ล่ะครับ สวยงามบ่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา กินข้าวจี่พร้อม และที่สำคัญที่จะมาฝากพี่น้องในมื้อนี้ก็คือบรรยากาศแบบนี้นะครับผม ว้าว พี่น้อง กลับมาบัดนี้ กลับมารอบนี้ทุ่งนาทุ่งนี้กลายเป็นสีเหลืองไปแล้วนะครับ ข้าวงามบ่พี่น้อง ฟังเสียงลมโลด ลมตีวือๆยามมื้อเช้านะครับ สายลมหนาว บวกกับข้าวจี่ร้อนๆนะครับกับที่ทุ่งนา เป็นภาพที่ โอ้ย เบิ่งแล้วมีความสุขพี่น้อง ข้าวจี่นะครับ ข้าวจี่กับทุ่งนาที่เหลืองๆ บรรยากาศข้าวพี่น้องมันล้มละ อันนี้ข้าวล้มนะครับ เพราะว่ามันถูกลม ข้าวหม้องนี้สิได้ใช้คนเกี่ยวเอานะครับ เพราะว่านาโบ้แบบว่าเฮ็ดแบบโบราณนะพี่น้อง ใช้คนเกี่ยวเอานะครับ บ่ได้ใช้รถเกี่ยวเด้อนะครับผม เบิ่งฮวงข้าวพี่น้อง มาใกล้ใกล้หอมหอมพี่น้อง หอม หอมกลิ่นข้าวอะ หอมกลิ่นเฟือง หอมกลิ่นข้าวนะครับ อยากให้พี่น้องมาดมกลิ่นนำเด้ ไทอยู่ไกลนะครับผม อยากให้พี่น้องทางเมืองนอก พี่น้องต่างประเทศ พี่น้องอยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ได้กลับมาบ้านเราแบบนี้นะครับ บรรยากาศเบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย งามหลาย พี่น้องก็สิเห็นแต่ภาพนะครับ แต่ว่าโบ้นี่ได้ฮอดกลิ่นนะครับ สูดกลิ่นเข้าเต็มที่นะครับ วันหยุด วันหยุดได้กลับบ้าน มื้อสุดท้ายแล้วพี่น้อง วันหยุด มื้ออื่นก็สิได้เดินทางแล้วครับ งานอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ กลับมาสูดเอาไอกลิ่นข้าวก่อนพี่น้อง กลับมาสูดเอา อั่น บรรยากาศอยู่บ้านเราก่อน ก่อนสิกลับไปสู้งานต่อนะครับ เบิ่ง เหลืองสุดหูสุดตาโลดพี่น้อง กินข้าวจี่ไปพร้อมพี่น้อง <laughs> กินอ้างพี่น้องแต่เช้าแล้วข้าวจี่ทาไข่ ทาเกลือ ทาน้ำปลา นัวๆ นะครับ ร้อนร้อนพร้อม บรรยากาศทุ่งนานะครับผม ขออภัยพี่น้องเด้อ กินไปเว้าไป <laughs> คลิปนี้เราทำแบบบ้านๆ นะครับผม ทำแบบกันเป็นกันเอง กินไปเว้าไป เบิ่งข้าวล้มพี่น้อง มันงามหลายมันละล้มนะครับ ธรรมดาของฮวงข้าว เบิ่งฮวงข้าวอะ โอ้ย พี่น้องสิได้กินข้าวใหม่แล้วบาดนี้ งามคักพี่น้องพู้นน่ะ บรรยากาศเนาะ ใหญ่มากับทุ่งไร่ทุ่งนาผืนนี้นะครับ ก็ยังจนอายุปานนี้ สิเข้า 26 แล้ว ก็ยังได้เห็นบรรยากาศนี้อยู่ ดีใจหลายหลาย ชื่นใจทุกเทื่อที่ได้กลับมาเห็นครับพี่น้อง 26 ปีที่อยู่กับผืนนาผืนนี้มา เป็นอิหยังที่ชื่นใจหลายครับพี่น้อง พู้น แต่ว่าก็มีหยังเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างอยู่ตามสภาพนะครับ ต้นไม้โพนแหน่ ได้ปรับที่ไร่ที่นาแหน่ บ่ว่าสิเป็นต้นไม้ บ่ว่าสิเป็นโพนที่อยู่หม้องเก่าที่เคยเห็นตั้งแต่น้อยนะครับ ก็สิอาจจะหายไปแหน่ แต่ว่าก็ยังคงกลิ่นอายความเป็นทุ่งนาผืนนี้อยู่คือเก่านะครับพี่น้อง คันแทนาก็สิใหญ่ขึ้นเพราะว่ากันน้ำ เพราะว่าเป็นทางรถแล่นพร้อม เบิ่งแหน่พี่น้อง ไร่นี้แฮ่งสิล้มคัก เพราะว่ามันงามกว่าหมู่ มันเป็นไร่หนอง นาโบ้สิมีไร่หนองสองไร่นะครับ ไร่นี้เอิ้นไร่หนอง เพราะว่ามันล่มกว่าหมู่ก็เลยเอิ้นว่าเป็นไร่หนองนะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ฮวงข้าวฮวงบักใหญ่ เนี่ย ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องอีกบ่กี่มื้อก็ได้เกี่ยวแล้วครับ มันเหลืองเบิดแล้วนะครับ รวงข้าวตาสะออนพี่น้อง พู้นน่ะ ยามมื้อเช้าแสงแดดส่องนะครับผม หน้าก็บ่ได้ล้างเดะนี่ฟ้าวมาแต่เช้าหลาย ฟ้าวมาแบบว่า ตื่นมาจี่ข้าวแล้วก็ได้ข้าวจี่ปั้นหนึ่งแล้วก็ออกมานาเลยนะครับพี่น้อง กินมานำทาง บรรยากาศนะครับ แบบ เขาเอิ้นว่าอิหยังแบบบ้านๆเลยนะครับ แบบไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะครับ แต่คนถ่ายก็หน้าบ่ล้าง <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม จั่งซี้ก็ตื่นมาก็ผู้ร้ายซุคนนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> หน้าบ่ได้ล้างเนาะ นี่นะครับ โอ้ บรรยากาศพี่น้อง แดดส่องตาแล้ว น้ำบ่ทันได้บกเดะนี่พี่น้อง น้ำยังน้ำขังอยู่ เพราะว่ามันฝนเร่งช่วงว่างหั้นนี่ครับ ผักขะแยงก็เป็นดอกเบิดแล้ว ผักขะแยงเป็นดอกเบิดแล้วนะครับ จากที่มารอบก่อนนี่ยังได้ใส่แกงหน่อไม้อยู่ แต่ว่ารอบนี้มันเป็นดอก แต่ก็ยังหอมอยู่พี่น้องผักขะแยง นี่เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่ง เป็นอะไรที่โบ้ชอบมากๆเลยนะครับผักขะแยง เพราะว่า เป็นคนที่มักกินผักขะแยงแรง ใส่แกงหน่อไม้ ใส่หมกหน่อไม้ ใส่ต้มปลา แล้วก็ยายโบ้สิเอาไปกินกับตำบักถั่วก็แซ่บนะครับผักขะแยง หอมผักขะแยงบ้านเราบ่ได้ปลูกบ่ได้ บางชนิดมันสิเป็นผักขะแยงต้นใหญ่ใหญ่ที่เขาปลูกขายนำตลาดมันสิบ่หอมส่ำผักขะแยงนา ผักขะแยงน้อยบ้านเรานะครับ อันนี้หอมแรงพี่น้อง พกติดตัวตลอดเวลาก็ได้เดะ <laughs> มักหลายนะครับ ผักขะแยง ผักแว่น ผักแว่นก็มีพี่น้องทางใต้ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่ค่อยกินปานใด แกไคนานะครับ อาจสิมี แต่ว่าปลาขอนบ่ได้ลงปลา เพราะว่าน้ำมันมาช้านะครับพี่น้องปีนี้ ปลาก็เลยบ่ค่อยมี นี่ล่ะครับบรรยากาศสดสดนะครับ ผืนแผ่นดินผืนนาแห่งนี้หญ้าเขียวขจี รวงข้าวรวงบักใหญ่พี่น้อง รวงข้าวละสะออนเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ ล้มทับกันอยู่ มันงามหลายพี่น้อง ย่างกลับขึ้นไปก่อนพี่น้องบัดนี้ มาเด้อพี่น้องมาปั้นข้าวจี่นำกันครับ ผู้ละปั้นเรา <laughs> กินข้าวจี่นำกันยามมื้อเช้านะครับ เพี้ย ยังอยู่พี่น้องผู้ใดอยากกินมาเด้อ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่นะครับ มักหลายปั้นข้าวจี่ ปั้นจี่นำงานมันบ่ค่อยถูกปากเราปานใด เพราะว่าเขาเจ้าแบบเฮ็ดขายเนาะ มันบ่ได้ตามของเรา ปั้นจี่ อั่น จี่เหลืองเหลือง จี่ใส่ ปรุงใส่เกลือ โรยเกลือนัวนัวนะครับ มันก็เลยแซ่บนะครับพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ที่พาพี่น้องได้รับชม ทางเทิงก็สิ ทางเทิงเนาะ นาเกษตรกรนะครับพี่น้อง ไถปลูกมันทางเทิงนะครับ <coughs> ทางใต้สิพร้อมสิเกี่ยวข้าวแล้ว เบิ่ง ฟังแต่สายลมโลดพี่น้อง ตีบึ้มบึ้มมา เบิ่งเบิ่ง <laughs> ลมทั่งมาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งฮวงข้าวบัดนี้ ต้องดูบรรยากาศนิ่งๆ นะครับ เบิ่งแหน่ ลมพัดมา ข้าวเอนไหวไปกับสายลมนะครับ พู้นน่ะ โอ้ย สะออนพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเห็นนำเด้เนาะ พี่น้องทางเมืองนอก คิดฮอดหลายๆ คนนะครับผม พู้นน่ะ บรรยากาศ โอ้โฮ ความสุข ทางไปนานะพี่น้อง นี่คิดฮอดบ่ คิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง <laughs> ทางแบบนี้เด้อพี่น้อง ทางไปนาโบ้ ทางดินทรายเด้อครับ บ่แม่นทางคอนกรีต คือหลายๆ ท่านนะครับ ยังเป็นทางดินทรายอยู่ คงความเป็นบ้านนอก คงความเป็นอีสานแท้ๆ นะครับ ทางดินทราย เข้าไปนานะครับ ต้นบักม่วง ต้นแดง กกอิหยังก็ยังไปเบิดนะครับพู้น ทางเทิงก็เฮ็ดไร่ ทางใต้เฮ็ดนา คล้องจองดีแท้ นะครับผม บรรยากาศ โอ้ นะครับ พู้นลมทางบึ้มๆ มาแล้ว โอ้ย ไง <laughs> นะครับพู้น ฝั่งทางนั้นพ่อกำลังเอาของขึ้นรถครับ กำลังสิกลับบ้านแล้ว เพิ่นเอาของเก่าของร้างขึ้นรถ เพราะว่าสิเอาไปส่งเขาอยู่ เขาเอิ้นว่าอิหยัง หม้องรับซื้อแหมครับ เป็นกิจการเล็กๆ ของบ้าน ของในบ้านนะครับ เพิ่นก็เฮ็ด น่าจะแล้วแล้ว พ่อกับน้องกำลังเอาขึ้นแล้วแล้วครับ เพราะว่าสายนี้สิได้ไปเพลอยู่วัดนะครับพี่น้อง เอาบุญมาฝากพี่น้องนำนะครับมื้อนี้ โบ้กับพ่อกับแม่หลังจากที่แล้วภารกิจแล้วก็สิได้พากันเดินทางไปที่วัด <coughs> ก่อน 11 โมงเนาะพี่น้อง แม่กำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ สิไปเพลนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นสิได้เดินทางไปทางอื่นนำ ภารกิจของพระอาจารย์เพิ่น โบ้ก็เลยถือโอกาสนี้เฮ็ดบุญพร้อมมื้อนี้ ถวายเพลแล้วก็เก็บข้าวเก็บของ มื้ออื่นได้เดินทางไปที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะทำการแสดงต่อตามหน้าที่เจ้าของนะครับ พบพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้ไสมาให้กำลังใจนะครับ สำหรับวันพักผ่อนใกล้จะหมดไปแล้ว เอาบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศ ความสุขความชื่นใจฝากพี่น้องนะครับ มื้อนี้ เอาล่ำลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ล่ำลาไปพร้อมกับข้าวเหลืองเต็มท่งนะครับ ในมื้อนี้ นะครับพี่น้อง สายลมหนาวมาแล้วก็ข้าวเหลืองก่องเต็มฮวงเต็มทุ่งนา บรรยากาศแบบนี้นะครับ ที่บ้านเฮาอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องลำลากันไปก่อนเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกยอด Subscribe แล้วก็ยอดติดตามชมในคลิปของโบ้วัชระช่องลำวัชระลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะครับพี่น้องลำลาแล้วพี่น้องคิดฮอดคิดถึงนะครับ ผมพบพ้อกันด้านหน้าเวทีเด้อบัดนี้เด้อนะครับผมสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาให้กำลังใจโบ้มาให้กำลังใจพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำนะครับลำลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย